สวัสดีค่ะ ครัวเจ๊วดีนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูปลาช่อนทอดผัดใบขึ้นฉ่ายนะคะ ส่วนผสมก็มี
ไข่ สี่ใบ
ผงกะหรี่นะคะ
ผงกะหรี่ผักก็แล้วแต่ชอบ
ผัก ผักที่เราเตรียมไว้ก็มีขึ้นฉ่าย หอมหัวใหญ่ พริกอ่อน พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ
ปลาช่อนทอด
แล้วก็ปลาช่อนนี่เราเอา
ตัวหนึ่ง
เอาไปทอดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาผัด แต่เวลาผัดนะคะ เราต้องใส่เครื่องไปผัดก่อนนะคะ ปลาจะได้ไม่เละ หลังจากนั้นเราก็นำปลาขึ้นมา ปลาที่ทอดแล้วนะคะนำมาคลุกให้เข้าเนื้อนะคะ ก็จะออกมาเป็น ปลาช่อนทอดผัดใบขึ้นฉ่ายนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ครัวเจ๊วดีค่ะ